ท่อ CHAN SPEED นะครับ วันนี้ท่อ CHAN SPEED เจ้าหนุ่ม เจ้าของเวฟ125คันนี้นะครับ 125i คันนี้ ไหนเจ้าของท่อโชว์ท่อ CHAN SPEED หน่อยสิ ยกโชว์หน่อย ไม่ธรรมดาว่ายกโชว์เอาเงินมาจ่ายก่อนก็ได้มานี่ โอ้จ่ายเลยครับเจ้าของคันนี้ ท่อ CHAN SPEED เสียงดังประมาณ 95 เดซิเบลไม่ดังมากผ่านป้อมตำรวจเลยเด้อ กล้าผ่านไหม อ้าวกลัวตำรวจยึดนะครับนี่เป็นท่อนะ น้องชูเลยเหมือนแต่เป็นท่อมอกนะครับ
เอาถือดิ
แหมมอแต่ก่อนท่อเขานั้นดังลั่นนะครับ ท่อดังลั่นแต่เจ้าของบอกว่ามันอยู่ที่โรงพักแล้วใช่ไหม แต่ตัวนี้คงจะไม่อยู่ CHAN SPEED ชอบ CHAN SPEed ไหมนาย ฮะ
เอาไปลองดูก่อน
โอเคงั้นก็จ่ายเงินเรียบร้อยโอ้ทีมงานมาเยอะจังวันนี้ ว่ามืดอะมันทำไมมืดวะเนี่ย
แม่งเบี้ยวไอ้สัส
โอเค แฟนคลับก็อยู่ทางนู้นเยอะนะครับ เอาฟังเสียงเดิมๆ เร่งๆช่วง เดิมๆครับ พรุ่งนี้ใส่เสร็จเจ้าของจะมาโชว์เสียงที่นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ใช้บริการ